สวัสดีครับ อยู่กับพง Panupong Aksornpim Channel นะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมา ปิ้งเนื้อ นะครับ
ปิ้งเนื้อแห้ง
ขออนุญาตไปแป๊บนึงนะครับ
บรรยากาศดีมากครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้เป็นวันอะไร วันเสาร์ไหม
เสาร์
ครับ วันครูเนาะ
ครับ
เออเป็นวันครูนะครับ
กราบครูนะครับ
อ่ากราบคุณครูเร็วๆ อ่าขยับมาขยับมากราบคุณครู ไหว้ครูนะวันนี้ต้องไหว้ครูนะนี่
ว่าครูแจง
อืม
ไหว้แม่ตัวเอง
เอา เอาผมไม่นะนั่นเอาไม่ไหม้นั่นอย่าไม่ไหม้นะ
ครับ ไฟมันลุกขึ้นเฉยๆครับ มันลุกได้เหรอ ก็ลุกได้นะ
เชฟเตอร์ห้ามไหม้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจัดให้
ถ้าไม่ที่สุดถ้าจัด ให้มันไหม้นะ ไม่ได้กินแน่นอน
นี่ครับ ผลงานของผมครับ
อันนี้ เมนูอะไรครับนี่
ปิ้งเนื้อแห้งครับ
โอ้ปิ้งสุกไหมครับนี่
สุกครับ
มั่นใจ
ครับ
อ่ามั่นใจนะครับ
ครับ
อ่าผลงานก็ดูหน้าตานะครับก็โอเคเนาะผ่านครับ ไม่ไหม้ครับไม่ไหม้
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ